เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ อันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านสู่บุรีรัมย์เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรม แล้วก็ตอนนี้เลิศล้ำเมืองกีฬาททท.เองนะครับแล้วก็จะมีท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเป็นผู้ประสานก็จัดให้มีท่องเที่ยวได้ทั้งปีที่บุรีรัมย์ครับเราจะไม่เที่ยวเฉพาะหน้าเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งนะครับ เราก็เที่ยวทั้ง 12 เดือนเลยนะครับ 12 เดือนเที่ยวทั้งปีที่บุรีรัมย์ ก็อย่างนี้ที่น้องๆได้เห็นภาพฉายไปแล้วนะครับว่า เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาก็ได้รับผลกระทบกันทั้งโลกนะครับ แล้วก็ในประเทศไทยเองก็หลายจังหวัด ก็ สนามที่จะไปดู นะครับ ใช้เวลาสร้างเสร็จเร็วที่สุดในโลก เดี๋ยวจะได้ไปดูไปสัมผัสแต่ห้ามไปเหยียบ
พวกผมดีใจมากครับที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้และดีใจมากที่ได้มา ทัศนศึกษาที่จังหวัดบุรีรัมย์ เพราะว่าถ้าหากเดินทางด้วยตนเองคงจะเป็นเรื่องที่ยากมาก ผมสัญญาว่าจะเก็บเกี่ยวความรู้ และประสบการณ์ที่ได้จากการมาทัศนศึกษาครั้งนี้ให้ได้มากที่สุด และนำความรู้และประสบการณ์ ที่ได้จากการมาทัศนศึกษาที่บุรีรัมย์ครั้งนี้ไปใช้ในการศึกษาและสานฝันสู่อาชีพในด้านกีฬาให้ได้มากที่สุดครับ ขอบคุณครับ
อ่า
โครงการตั้งแต่อยู่ที่สงขลาแล้วก็การที่มาพื้นที่ตรงนี้ด้วย
ได้เพื่อนใหม่ ๆ ที่มาจากโรงเรียนต่างๆครับ แล้วก็ เป็นความโชคดีของผมที่ได้ติด1 ใน 10แล้วก็ได้มาที่บุรีรัมย์ครับ
ผมชื่อเด็กชายขุนพัฒน์ หัตตังครับ ศึกษาที่โรงเรียนดารุณวิทยาครับ ผมเล่นฟุตบอลของโรงเรียนรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี แต่ผมอายุ 14 ปีนะครับ
ค่ะ
เล่นของเป็นตัวแทนของอำเภอจะนะด้วย และบางครั้งก็ตอนเด็กๆผมก็เป็นตัวแทนของจังหวัดด้วยครับ
ค่ะทำไมถึงอยากมาที่จังหวัดบุรีรัมย์
ผมชื่นชอบสโมสรบุรีรัมย์ด้วยครับ แล้วก็มีไอดอลเป็นนักเตะบุรีรัมย์ด้วยครับ
ค่ะวันนี้เราได้มีโอกาสมาสัมผัสถึงในสนามเลยนะพิเศษสุดจริงๆความรู้สึกที่เราได้มาเยือนถึงสนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกมีความสุขมากครับ แล้วก็แบบเหมือนมีแรงผลักดันขึ้นให้แบบมีแรงผลักดันซ้อมในการซ้อมบอลนะครับ
ค่ะแล้วเราเกิดแรงบันดาลใจในการที่อย่างกิจกรรมของเราเนาะสานฝันสู่อนาคตนะคะวันนี้เรามาครั้งนี้เราได้แรงบันดาลใจอะไรบ้างคะ
ถามว่าได้อะไรบ้างเหรอครับ ผมได้เยอะมากแต่ไม่สามารถพูดได้ครับมัน ตื่นตันนะครับ
ตื้นตัน
ครับ
อือฮึ